ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง นี่พี่น้องนี่ เครื่องก้อยมันก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเอ้ย ผงปรุงรสเอาลงไปเลย มักเผ็ดซอย ใบสะระแหน่ ผักเสริมพี่น้อง ผักบั่ว เอาลงไปเลย พี่น้องเอ๋ย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา น้ำ อ่า ซีอิ๊วขาวพี่น้อง ปนกันแล้วเอาลงไปเลย ต่อไปก็ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ต่อไปก็มักเผ็ดป่นอีกหน่อยหนึ่ง ย้านบ่เผ็ด เอาเผ็ดเผ็ดเลยพี่น้อง แล้วก็มานัวคั่วเคี่ยเข้ากันพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ๋ย ยามนี้ก็ยามไข่มดแดงพี่น้อง ต้องกินพี่น้องเอ้ย ต้องกินให้ได้ บ่แม่นยามมันก็บ่มีได้พี่น้องเอ้ย ก้อยไข่มดแดงเด้อจ้าพี่น้อง หน้าตาพี่น้อง หน้าตาก้อยไข่มดแดง ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่งก่อน อืม อร่อยพี่น้องเอ้ย พอดีนัวเลย มามาพี่น้องมามากินก้อยไข่มดแดงนำข้อยพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง พู้น สองบ่วงบักใหญ่เลย ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง ปีหนึ่งมันก็ไข่เทื่อหนึ่งพี่น้อง ก็บ่ได้ไข่เลยเลยใด ไข่มดแดงน่ะ ยามนี้จั่งได้กินพี่น้องเอ้ย คือกันกับผักหวาน ยามนี้ผักหวานต้องไข่มดแดงอาหารสุดเลิศพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บนำข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อ ถ้าชอบกดไลก์ ถ้าใช่กดแชร์ข้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บนำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย.